ทุกคนวันนี้ เราจะมาให้ดู พรุ่งนี้วันรวยเนาะ นี่จิ้งจกที่บ้านเรา เขามาให้โชค โอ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 สั่นหน่อยนึงนะ นี่อ้าว แล้วแต่ใครจะมีดวงนะทุกคนเห็นไหม อันนี้ซูมให้แล้วนะใกล้ๆ ทุกคนว่าเป็นเลขอะไร นี่ แต่ที่แน่ๆมีหนึ่งแน่นอนแหละพรุ่งนี้ มีหนึ่งชัวร์ นี่ เห็นไหมเขาไม่หนีด้วย เราบอกแล้วว่าเขามาให้โชค ถ้าเขามาให้โชคเราจริงๆ อย่าหนีไปไหนนะ <laughs> อยู่ๆ อยู่ๆก็มาเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยจิ้งจก ปกติหางจิ้งจกจะชี้ ชี้โดชี้เด แต่แปลกตัวนี้มาแปลกทำไมหางงอขยักลงมาเหลือเลขหนึ่งอ้าเห็นไหมหนีแล้วนั่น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 โอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ยังยิ่งชัดได้เลยอ่ะเขาจะมาให้โชคนะเนี่ยเอาแหละ เอาทุกคนไปตีเอาเองนะ ใครมีดวงใครมีโชค ก็ขอให้หมันๆนะพรุ่งนี้ แค่นี้ละค่ะ